สวัสดีจ้าแม่สิจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับลงเล็กน้อยในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ากดดันตลาดทองคำด้านนักลงทุนนะคะรอความชัดเจนของการประชุมเฟดซึ่งมีแนวโน้มว่าเฟดนะคะจะเร่งปรับลดวงเงิน คิว อี มากกว่าเดิมและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองห้าหกห้า เพื่อเตรียมรับความเสี่ยงของอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนอกจากนี้นะคะนักลงทุนจับตาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนโดยนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีชี้ว่าสายพันธุ์ดังกล่าวนะคะ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักในสหรัฐและกล่าวว่าไวรัสโอมิครอนนะคะจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วและวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราใช้นั้นไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ดีมากนัก แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวตามผลการประชุมของเฟดหากเฟดส่งสัญญาณเร่งมาตรการนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นจะส่งผลให้เป็นแรงกดดันต่อตลาดทองคำทำให้ราคาทองคำนะคะปรับลดลงโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สิบห้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สอง ครั้ง ราคาครั้งที่ สอง เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมของวันที่ สิบห้า นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ สองร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ตามติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ